สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งเลย มาจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือที่เราอาจจะคุ้นชื่อย่อว่าสผนะครับ
ค่ะ หน่วยงานหลักด้านนโยบายสิ่งแวดล้อมเลยนะคะ
ใช่ครับ เอกสารชิ้นนี้ก็คือ แนวทางปฏิบัติงานเพื่อขับเคลื่อนการจัดการพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืน ระยะที่ 2 พศ 2566 ถึง 2570 โห ชื่อยาวนิดนึง แต่ว่าสำคัญมากครับ เหมือนเป็นแผนที่นำทางเรื่องพื้นที่สีเขียวของไทยในช่วง 5 ปีนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นกรอบการทำงานที่สำคัญมาก
ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาแกะดูรายละเอียดกันนี่แหละครับ ว่าแนวทางนี้มีอะไรบ้าง เป้าหมายเป็นยังไง แล้วมันจะส่งผลต่อการพัฒนาเมืองชุมชนหรือคุณภาพชีวิตพวกเรายังไงบ้าง เรามาเจาะลึกกันดูครับ
ค่ะต้องเกริ่นนิดนึงนะคะว่าแนวทางระยะที่2เนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเลย แต่มันเป็นการสานต่อจากระยะแรกที่ทำไปจนถึงปี 65 นะคะ
อ๋อครับมีเฟสแรกมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วพอเขาประเมินผลกันก็เจอว่า มันก็มีความสำเร็จนะ ในบางเรื่องบางพื้นที่ แต่ว่าก็ยังมีความท้าทายอยู่เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะข้อจำกัดที่สำคัญสำคัญอย่างเรื่องงบประมาณ บุคลากร
ครับปัญหาคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็องค์ความรู้เฉพาะทางในการจัดการพื้นที่สีเขียวให้มันยั่งยืนจริงๆเนี่ย มันก็ยังต้องการการพัฒนา ก็เลยต้องมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้น เข้มข้นขึ้นในระยะที่ 2 นี้ เพื่อให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าทุกอย่างก็ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของประเทศด้วย ทั้งยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ครับผม
แล้วก็เป้าหมายสากลอย่าง SDGs หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็รวมถึงแผนระดับอาเซียนด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเป็นการต่อยอดพยายามแก้ปัญหาเดิมให้ดีขึ้น งั้นก่อนอื่นเลย เราควรต้องมาเคลียร์เรื่องนิยามกันก่อนไหมครับ ว่าคำว่าพื้นที่สีเขียวที่พูดถึงในเอกสารนี้เนี่ยเขาหมายความว่าอย่างไงกันแน่
ดีเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือในแนวทางนี้คำว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะคะ เขาหมายถึงพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติก็ได้
ครับ
หรือจะเป็นพื้นที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือกำหนดขึ้นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือในชุมชน โดยมีเงื่อนไขว่าองค์ประกอบหลักๆ คือต้องมีพืชพันธุ์ปกคลุม
อ๋อ
แล้วก็พื้นที่นั้นต้องมีบทบาทในการสร้างประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ หรือว่าคุณภาพชีวิตที่ดีของคนเราค่ะ
แสดงว่าค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับ ไม่ได้จำกัดแค่ป่าหรือสวนสาธารณะ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งที่เขาเจาะจงลงไปอีก คือคำว่าพื้นที่สีเขียวยั่งยืน
อ่า อันนี้ต่างกันยังไงครับ
คำนี้จะเน้นคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมาค่ะ คือนอกจากจะเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วเนี่ย ต้องมีความหลากหลายทางชีวภาพด้วย ทั้งชนิดปริมาณพืชพันธุ์ แล้วก็ต้องมีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เป็นองค์ประกอบสำคัญ
อืต้องมีต้นไม้ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องมีการดูแลบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้ง
อืม
เพื่อให้พื้นที่นั้นมันทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่ ทั้งเรื่องสมดุลนิเวศ สิ่งแวดล้อมที่ดี ความสวยงามร่มรื่น หรืออาจจะไปถึงขั้นช่วยเสริมเศรษฐกิจชุมชนได้ด้วยค่ะ
โหยั่งยืนนี่คือ ต้องครบเครื่องเลยนะครับ แล้วเหมือนในเอกสารจะมีการแบ่งประเภทไว้ด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีถึง 6 ประเภทเลย
ใช่ค่ะ เขาจำแนกตามลักษณะทางกายภาพกับการใช้ประโยชน์เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ มี 6 ประเภทหลักๆ คือ 1 ก็คือพื้นที่สีเขียวสาธารณะ อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดี พวกสวนสาธารณะ สวนหย่อม สนามเด็กเล่น ลานกีฬา
ครับ ที่เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปใช้ได้
ถูกต้องค่ะ 2 คือพื้นที่สีเขียวอรรถประโยชน์ อันนี้จะกว้างหน่อย รวมตั้งแต่สวนในบ้านเราเอง สวนในโครงการจัดสรร
อ๋อ ในบ้านก็นับด้วย
นับค่ะ หรือพื้นที่ในสถาบันต่างๆ โรงเรียน มหาลัย วัด หน่วยงานราชการ หรือแม้แต่พื้นที่สีเขียวที่ทำหน้าที่เฉพาะ อย่างรอบๆบ่อบำบัดน้ำเสีย หรือพื้นที่กันชนรอบโรงงานอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจครับ
3 คือพื้นที่สีเขียวที่เป็นริ้วยาวตามแนวสาธารณูปการ อันนี้ให้นึกภาพตามแนวถนน แนวคลอง
เกาะกลางถนนริมทางเท้า
ใช่เลยค่ะ เกาะกลางริมทาง เขตทางรถไฟ ริมตลิ่งแม่น้ำลำคลองพวกนี้หมดเลย 4 คือพื้นที่สีเขียวเพื่อเศรษฐกิจชุมชน อันนี้จะเน้นประโยชน์ทางเศรษฐกิจชัดเจน เช่น ไร่นา สวนผลไม้ สวนป่าเศรษฐกิจ เกษตรผสมผสาน หรือแม้แต่บ่อเลี้ยงสัตว์น้ำที่ยังมีสภาพแวดล้อมเขียวๆอยู่รอบๆ ก็อาจจะนับได้ค่ะ
ครับผม
5 คือพื้นที่สีเขียวธรรมชาติ อันนี้ก็ตรงตัวเลยคือพื้นที่ที่ยังคงสภาพธรรมชาติเป็นหลัก เช่นป่าในเมือง ชานเมือง แหล่งน้ำธรรมชาติ พื้นที่ชุ่มน้ำ
อือหือ
และสุดท้ายประเภทที่ 6 คือพื้นที่สีเขียวที่ยังไม่มีการใช้ประโยชน์ พวกที่ดินรกร้างว่างเปล่าต่างๆ ที่มันมีศักยภาพจะพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวได้ในอนาคตค่ะ
โห การแบ่งแบบนี้ละเอียดมาก ทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันครอบคลุมเยอะจริงๆ ไม่ใช่แค่สวนสาธารณะที่เรานึกถึง
มีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะที่น่าสนใจคือ
ครับ
นิยามกับประเภทพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้อิงตามสีของผังเมืองเป๊ะๆตามกฎหมายผังเมืองนะคะ
อ้าว เหรอครับ นึกว่าจะอิงตามนั้นซะอีก
ไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นที่ดินสีเขียวหรือสีเขียวอ่อนมีเส้นทแยงในผังเมืองเท่านั้น แต่เขาจะดูจากลักษณะทางกายภาพจริงๆ กับการใช้ประโยชน์จริงเป็นหลัก
อ๋อ ดูตามสภาพจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งมุมมองนี้มันจะเน้นผลลัพธ์ด้านสิ่งแวดล้อมกับนิเวศวิทยามากกว่าเรื่องข้อกำหนดการใช้ที่ดินตามผังเมืองค่ะ
กระจ่างเลยครับ เรื่องนิยาม ทีนี้พอเราเข้าใจตรงกันแล้วว่ากำลังพูดถึงอะไร มาดูเป้าหมายหลักกันบ้างดีกว่าครับ ที่แนวทางระยะที่ 2 นี้ตั้งไว้สำหรับปี 2570 ว่าอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนไปยังไง เรื่องพื้นที่สีเขียว
ค่ะ เป้าหมายใหญ่ภาพรวมเลยนะคะ คือภายในปี 2570 เนี่ย พื้นที่สีเขียวทั่วประเทศต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มันคงอยู่อย่างยั่งยืน แล้วก็ต้องมีทั้งปริมาณและคุณภาพที่เป็นไปตามมาตรฐานที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยเราค่ะ
มีตัวเลขชี้วัดที่เป็นรูปธรรมออกมาเลยไหมครับว่ามาตรฐานที่ว่าเนี่ยคือเท่าไหร่
มีค่ะ มีตัวเลขที่น่าสนใจมากอยู่ 2 ตัวชี้วัดหลักๆ เชิงปริมาณนะคะ 1 คือพื้นที่สีเขียวสาธารณะต่อประชากร อันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ไม่น้อยกว่า 10 ตารางเมตรต่อคน
10 ตารางเมตรต่อคน
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้จริงๆ เป็นเกณฑ์ที่สากลเขาก็ใช้กันเยอะนะคะ หลายเมืองทั่วโลกพยายามทำให้ได้
ครับ แล้วอีกตัวล่ะครับ
อีกตัวคือร้อยละพื้นที่สีเขียวต่อพื้นที่เมืองค่ะ อันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ไม่น้อยกว่า 10%ของพื้นที่เขตเมืองทั้งหมด โดยมีรายละเอียดเพิ่มสำหรับอปท คือเทศบาลนครกับเทศบาลเมือง ตั้งเป้าที่ 10%ส่วนเทศบาลตำบล ซึ่งอาจจะมีพื้นที่เปิดโล่งเยอะกว่า ก็ตั้งเป้าสูงขึ้นไปอีกนิดที่ 15%ค่ะ
ไอตัวเลข 10 ตารางเมตรต่อคนนี่ ฟังเผลอๆเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่พอคิดถึงเมืองใหญ่ ๆ ที่คนแน่น ๆ อย่างกรุงเทพนี่ มันท้าทายมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วมันพอจริงๆเหรอครับ กับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือ 10 ตารางเมตรต่อคนเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นเกณฑ์แนะนำขั้นต่ำของ WHO หรือองค์การอนามัยโลกเลยนะคะ
อ๋อ มีมาตรฐานโลกอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกก็ยังทำได้ยากเลยการตั้งเป้านี้ ในบริบทไทยโดยเฉพาะเมืองหลักๆ ที่ที่ดินแพงพื้นที่จำกัดเนี่ย ถือว่าท้าทายมากๆค่ะ แต่การมีเป้าที่ชัดเจนแบบนี้มันก็จะช่วยผลักดันให้เกิดการวางแผนการจัดสรรทรัพยากรที่จริงจังมากขึ้น
ครับ
ส่วนถามว่าพอไหมเนี่ย มันก็ขึ้นกับปัจจัยอื่นด้วยค่ะ เช่น คุณภาพของพื้นที่สีเขียวนั้นๆ เป็นยังไง มันกระจายตัวดี เข้าถึงง่ายไหม มีกิจกรรมอะไรให้ทำได้บ้าง แต่การมีเป้าเชิงปริมาณก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องปริมาณแล้ว มีเป้าเชิงคุณภาพด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ นอกจากตัวเลขแล้วเขายังตั้งเป้าเรื่องกลไกสนับสนุนกับพื้นที่ต้นแบบด้วย คือภายในปี 70 เนี่ย ต้องมีพื้นที่สีเขียวต้นแบบเกิดขึ้นจริง ใช้งานได้อย่างน้อยภูมิภาคละ 5 แห่ง เพื่อเป็นที่ให้คนไปเรียนรู้ดูงานสร้างแรงบันดาลใจ
อ๋อ มีโชว์เคสให้เห็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีเครือข่ายพื้นที่สีเขียวที่เกิดจากการรวมตัวกันของภาคส่วนต่างๆ อย่างน้อยภูมิภาคละ 5 เครือข่ายเหมือนกัน เพื่อมาช่วยกันขับเคลื่อนงาน และสุดท้ายต้องมีการพัฒนาหรือนำเครื่องมือกลไกหรือองค์ความรู้ใหม่ๆ มาปรับใช้อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง เพื่อช่วยให้การจัดการมันดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นค่ะ
โอเคครับ เป้าหมายดูชัดเจน ท้าทายดี ทีนี้หัวใจสำคัญเลยคือ จะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง มาลงรายละเอียด 4 แนวทางการขับเคลื่อนหลักที่สผ.วางไว้กันเลยดีกว่า
ค่ะ เริ่มที่แนวทางแรกเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
แนวทางที่ 1 คือการสร้างจิตสำนึกและความรับผิดชอบร่วมกันของทุกภาคส่วนค่ะ
สร้างความเข้าใจก่อนเลย
ใช่ค่ะ หัวใจหลักเลยคือทำให้ทุกคนตั้งแต่คนทำนโยบาย คนปฏิบัติ เอกชน ชุมชน ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าพื้นที่สีเขียวมันสำคัญยังไง แล้วก็ตระหนักว่าตัวเองก็มีบทบาทนะ แล้วก็เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ อยากจะเข้ามาช่วยกันดูแลช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว
และมีมาตรการอะไรที่เป็นรูปธรรมบังคับในแนวทางนี้
ก็หลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่อง basic อย่างการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจง่ายๆ ผ่านช่องทางต่างๆ การจัดกิจกรรมรณรงค์ที่จับต้องได้ เช่น โครงการปลูกต้นไม้ หรือการเอาใบไม้มาทำปุ๋ย การพัฒนาพื้นที่สีเขียวที่เป็นต้นแบบ หรือ showcase ให้เห็นภาพชัดๆ อย่างสวนเกษตรลอยฟ้าที่เขตหลักสี่กทม
อ๋อ ที่เป็นดาดฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของปตทที่สุขาภิบาล 2 อันนั้นก็ดีมาก แสดงให้เห็นว่าพื้นที่จำกัดก็เขียวได้ หรือสวนหลวงร9ที่เป็นตัวอย่างสวนใหญ่ที่จัดการดี
เหมือนจะมีตัวอย่างที่เน้นการมีส่วนร่วมมาก ๆ ด้วย อย่าง Green Bangkok 2030 ที่กทมทำร่วมกับหลาย ๆ เครือข่าย
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมาก หรืออย่างที่หาดใหญ่เขามีทำสวนผักคนเมือง พื้นที่สีเขียวกินได้ ที่ชุมชนศาลาลุงทอง อันนั้นคือชาวบ้านมาช่วยกันคิด ช่วยกันทำดูแลกันเองเลย
โห เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ มันสะท้อนหัวใจของแนวทางนี้เลยคือ เปลี่ยนจากที่รัฐทำให้มาเป็นทุกคนช่วยกันทำ นอกจากนี้แนวทางแรกก็ยังพูดถึงการส่งเสริมให้มีพื้นที่สีเขียวในบ้าน ในอาคารต่างๆ การสร้างแนวกันชนสีเขียวหรือ Green Buffer รอบๆ เขตอุตสาหกรรม
อ๋อ ลดผลกระทบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกเรื่องคือการเสริมสร้างศักยภาพให้อปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ให้เขามีความรู้ มีเครื่องมือในการทำฐานข้อมูล ทำแผนแม่บทจัดการพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ
การสร้างความเข้าใจกระตุ้นการมีส่วนร่วมนี่เป็นฐานที่สำคัญมากจริงๆนะครับพอทุกคนเริ่มเห็นค่าแล้ว แนวทางต่อไปก็คงจะเน้นลงมือปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แนวทางที่ 2 มุ่งไปที่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่มีคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร การรับมือและปรับตัวต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการสร้างฐานทรัพยากรที่ยั่งยืน แนวทางนี้จะลงลึกในรายละเอียดเลยค่ะว่า จะสร้างและจัดการพื้นที่สีเขียวยังไงให้มันเกิดประโยชน์หลาย ๆ ด้านมากขึ้นค่ะ
ครับผม
มีความหลากหลายทางชีวภาพ กระจายตัวเหมาะสม และคนก็เข้าถึงง่าย ใช้ประโยชน์ได้จริง มาตรการที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือการส่งเสริมพื้นที่สีเขียวกินได้หรือ edible green space
อันนี้คือปลูกผักกินได้เลย
ใช่ค่ะ ทั้งในที่สาธารณะ เช่นสวนหย่อมริมทางอาจจะปลูกพืชผักสวนครัว หรือในพื้นที่ส่วนตัวก็ได้ นอกจากนั้นก็สนับสนุนเกษตรอินทรีย์ เกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งมันตอบโจทย์สังคมตอนนี้พอดีเลยนะคะ ทั้งเรื่องสังคมผู้สูงอายุที่อยากได้อาหารปลอดภัย หรือหลังโควิดที่คนสนใจเรื่องเกษตรมากขึ้น
จริงครับ กระแสมาแรง
ค่ะ รวมถึงการจัดการพื้นที่สีเขียวธรรมชาติอย่างป่าชุมชน ให้เป็นแหล่งอาหารสร้างรายได้ให้ชุมชนได้ด้วย
แล้วเรื่องการรับมือภัยพิบัติล่ะครับ อย่างน้ำท่วมภัยแล้ง ที่เราเจอผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบ่อยๆ ตรงนี้พื้นที่สีเขียวช่วยได้ไงบ้าง
จากภัยพิบัติ เช่น การออกแบบพื้นที่สีเขียวให้ทำหน้าที่เป็นเหมือนแก้มลิง หรือพื้นที่หน่วงน้ำตามธรรมชาติ
อ๋อ ช่วยซับน้ำ
ใช่ค่ะ หรือการฟื้นฟูพัฒนาที่รกร้างว่างเปล่า ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวที่ช่วยดูดซับน้ำได้ หรือส่งเสริมให้มีพื้นที่ดักซึมน้ำในเมืองเยอะขึ้น แทนที่จะเทปูนหมด
ครับครับลดพื้นที่น้ำไหลบ่า
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมองไปถึงเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนที่เชื่อมโยงกับพื้นที่สีเขียวด้วย เช่น พัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์กล้าไม้ขายสร้างรายได้ให้ชุมชน และอีกมิติที่แนวทางนี้ให้ความสำคัญมาก ๆ คือเรื่องบริการทางนิเวศ หรือ Ecosystem Services ที่พื้นที่สีเขียวมอบให้เราค่ะ
บริการทางนิเวศ เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น การสร้างโครงข่ายพื้นที่สีเขียวหรือ Green Network นะคะ คือเชื่อมสวนสาธารณะ พื้นที่ริมน้ำ แนวต้นไม้ริมถนน ให้มันต่อกัน
อ๋อ ไม่ใช่แค่เป็นจุดๆ แต่เชื่อมกันเป็นระบบ
ใช่ค่ะ ให้มันเป็นระบบนิเวศที่ต่อเนื่อง ช่วยให้สัตว์เล็กๆ เคลื่อนที่ได้ เป็นแนวกันลม กันฝุ่น แล้วก็ช่วยลดปัญหาเกาะความร้อนในเมือง หรือ Urban Heat Island ได้ด้วย
น่าสนใจมากครับ
นอกจากนั้นนะคะ ยังเน้นเรื่องการเพิ่มพื้นที่เพื่อการกักเก็บคาร์บอนด้วย อันนี้สำคัญมากกับการแก้ปัญหาโลกร้อน ซึ่งมันสามารถเชื่อมโยงไปสู่กลไกทางการเงินได้ด้วยนะคะ อย่างโครงการ TVER หรือ LESS ที่เป็นการลดแก๊สเรือนกระจกภาคสมัครใจ
อ๋อ ที่ขายคาร์บอนเครดิตได้
ใช่ค่ะ ในอนาคต การมีพื้นที่สีเขียวที่ได้รับการรับรองเนี่ย อาจจะสร้างมูลค่าเพิ่ม หรือสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ รวมถึงการส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพ และการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ผ่านโครงการอย่างรุกขมรดกของแผ่นดิน ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยค่ะ
โห แนวทางที่ 2 นี่ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องปากท้อง ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจ รับมือโลกร้อน แต่การจะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้จริง มันต้องมีเครื่องมือ มีกลไกมาช่วยด้วยใช่ไหมครับ ถึงจะขับเคลื่อนได้
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็นำมาสู่แนวทางที่ 3 คือการพัฒนาเครื่องมือและกลไกสนับสนุนการดำเนินงานค่ะ
ครับ
เพราะลำพังแค่มีแผนมีความตั้งใจ อาจจะไม่พอ ต้องมีเครื่องมือ มีกฎระเบียบ มีแรงจูงใจ ที่มันเอื้อให้เกิดการปฏิบัติจริงด้วย
มีอะไรบ้างครับ เครื่องมือพวกนี้
ก็มีตั้งแต่การทบทวน พัฒนาหรือปรับปรุงกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะ เช่นอาจจะกำหนดให้ชัดขึ้นเรื่องพื้นที่สีเขียว ในข้อกำหนด EIA สำหรับโครงการใหญ่ๆ
ครับครับ
หรือการที่อปทสามารถออกเทศบัญญัติ ข้อบัญญัติท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมหรือกำหนดมาตรฐานพื้นที่สีเขียวในเขตตัวเองได้ รวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่มีอยู่แล้ว ให้คนรู้และใช้ประโยชน์กันมากขึ้น
อ๋อ มีเรื่องภาษีมาช่วยด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เช่น บริษัทห้างร้านที่สร้างหรือดูแลสวนสาธารณะ หรือสนามเด็กเล่นที่เปิดให้คนใช้ฟรีเนี่ย สามารถนำค่าใช้จ่ายตรงนั้นมาหักลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่าเลยนะคะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ ไม่ค่อยรู้กันเลย
ใช่ค่ะ ต้องประชาสัมพันธ์เยอะๆ นอกจากนี้ยังมีกลไกทางเศรษฐศาสตร์อื่น ๆ อีก เช่น โครงการธนาคารต้นไม้ของธกสที่พูดถึงกันเยอะ
อ๋อ ที่เอาต้นไม้มาค้ำประกันเงินกู้ได้
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองว่าต้นไม้ไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่เป็นสินทรัพย์ได้ด้วย แล้วก็มีเรื่องการพัฒนาระบบให้รางวัล ให้สิทธิประโยชน์อื่น ๆ เพื่อจูงใจหน่วยงาน องค์กร ชุมชน ที่ทำเรื่องพื้นที่สีเขียวได้ดี และอีกเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ คือ การพัฒนาฐานข้อมูลพื้นที่สีเขียวให้เป็นระบบค่ะ อย่างระบบ Thai Green Urban หรือ TGU ที่สผพัฒนาขึ้นมา
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ให้อปททั่วประเทศใช้ในการนำเข้าข้อมูลจัดการแล้วก็รายงานผลเรื่องพื้นที่สีเขียว ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด
อ๋อ จะได้เห็นภาพรวมทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะช่วยให้บูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยทำให้วางแผนได้แม่นยำขึ้นค่ะ
การมีเครื่องมือมีกลไกสนับสนุนชัดๆ ทั้งกฎหมาย เศรษฐศาสตร์ ข้อมูลแบบนี้ น่าจะช่วยให้ขับเคลื่อนได้จริงมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงแนวทางสุดท้าย เหมือนจะเป็นการรวบรวมพลังองค์ความรู้ทั้งหมดมาต่อยอด
ใช่ค่ะ แนวทางที่ 4 คือการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและนวัตกรรม เพื่อสร้างพลังทางสังคมในการขับเคลื่อน แนวทางนี้จะมองไปที่การทำให้การจัดการพื้นที่สีเขียวมันยั่งยืน และก็ขยายผลได้ในระยะยาว โดยใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว และสร้างการมีส่วนร่วมให้กว้างขึ้นไปอีกค่ะ
ครับผม
เป้าหมายคือ ยกระดับการจัดการให้มันมีประสิทธิภาพขึ้น โดยผสมผสานองค์ความรู้ดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ ๆ มาตรการที่น่าสนใจก็เช่น การรวบรวม ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากร การอนุรักษ์พันธุ์ไม้พื้นเมือง การสนับสนุนงานวิจัย พัฒนาเทคนิควิชาการใหม่ๆ เช่น การจัดอบรมรุกขกร หรือหมอต้นไม้ ให้มีจำนวนมากขึ้น มีความรู้ตามมาตรฐานสากล
อ๋อ คนดูแลต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็การนำแนวคิด BCG โมเดลหรือเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนสีเขียวมาปรับใช้ เช่น เอาเศษกิ่งไม้ใบไม้มาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ หรือสร้างมูลค่าเพิ่มจากความหลากหลายทางชีวภาพ และที่สำคัญคือการถอดบทเรียนความสำเร็จหรือ best practices จากพื้นที่ต่างๆ มาสังเคราะห์เผยแพร่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
แล้วคำว่าพลังทางสังคมที่อยู่ในชื่อแนวทางนี้แหละครับ มันหมายถึงอะไรในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ มันแค่รวมกลุ่มกันหรือลึกกว่านั้นครับ
เป็นคำที่สำคัญมากเลยค่ะ พลังทางสังคมในที่นี้เนี่ยหมายถึงการสร้างการขับเคลื่อนจากข้างล่าง จากภาคประชาสังคมจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่แค่รวมกลุ่มทำกิจกรรมเป็นครั้งครั้งๆแต่คือการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง เชื่อมโยงกลุ่ม องค์กรประชาสังคม กลุ่มกิจกรรมต่างๆ ที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านพัฒนาเมืองหรือพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วเนี่ยให้มาทำงานร่วมกัน และเปลี่ยนข้อมูล ทรัพยากร บทเรียน เพื่อสร้างพลังในการผลักดันข้อเสนอ หรือขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
อือหือ
รวมกลุ่มการใช้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียแล้วก็ช่องทางสื่อสารใหม่ๆ ในการสร้างความตระหนักรู้ สร้างกระแส ระดมการมีส่วนร่วมจากสาธารณชนในวงกว้าง เพื่อให้เรื่องพื้นที่สีเขียวกลายเป็นวาระร่วมของสังคม แล้วก็ขับเคลื่อนไปได้อย่างมีพลัง มีประสิทธิภาพ และยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วทั้ง 4 แนวทางนี้ทำงานสอดประสานกันเป็นระบบเลยนะครับ ตั้งแต่สร้างความเข้าใจเพิ่มพื้นที่คุณภาพ พัฒนาเครื่องมือกลไก แล้วก็ใช้พลังทุกภาคส่วนมาต่อยอด ทีนี้ในทางปฏิบัติบทบาทของหน่วยงานต่างๆ กับขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงครับ ใครต้องทำอะไรบ้าง
อย่างที่คุยกันมาตลอดเลยค่ะ แนวทางนี้เน้นมาก ๆ เรื่องการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง ในเอกสารแนวทางเองเขาก็ระบุหน่วยงานรับผิดชอบหลักหน่วยงานสนับสนุนในแต่ละมาตรการไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
ครอบคลุมเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ ทั้งหน่วยงานรัฐ ส่วนกลาง ภูมิภาค ท้องถิ่น ตั้งแต่กระทรวงทรัพยากร มหาดไทย เกษตร อุตสาหกรรม คมนาคม การคลัง ท่องเที่ยว พม อว
โอ้ หลายกระทรวงเลย
ใช่ค่ะ ไปจนถึงอปททุกระดับ แล้วก็ยังรวมถึงบทบาทของภาคเอกชน ประชาสังคม สถาบันการศึกษา ชุมชน แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
ครับ แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะครับ หลังจากครม.เห็นชอบแนวทางนี้ไปแล้วเมื่อปลายปี 65
ค่ะ ขั้นตอนสำคัญสำคัญก็คือ 1. การเผยแพร่สร้างความเข้าใจค่ะสผอ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องเผยแพร่แนวทางนี้ให้ทุกคนรับทราบ เข้าใจบทบาทตัวเองเพื่อเอาไปใช้เป็นกรอบทำงาน
ครับ ให้รู้ทั่วกันก่อน
2. คือการจัดสรรงบประมาณ อันนี้หน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะอปท ก็ต้องไปพิจารณาจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ 3. คือการหารือและจัดทำแผนปฏิบัติการ อันนี้คือต้องคุยรายละเอียดกันระหว่างส่วนกลางกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้ชัดเจนว่าจะเอามาตรการต่างๆ ไปทำจริงยังไง
ครับ ลงรายละเอียดปฏิบัติ
และ 4 ซึ่งสำคัญมากที่จะทำให้มันไม่เป็นแค่กระดาษ คือการติดตามและประเมินผลค่ะสพรจะเป็นหน่วยงานหลักในการติดตามประเมินความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยทำงานร่วมกับมหาดไทยและหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ผล แล้วก็รายงานครม รายงานสาธารณะเป็นระยะระยะ
อืม ต้องมีระบบติดตามที่ดี
ใช่ค่ะ มันจะช่วยให้เห็นว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ไปถึงไหน มีปัญหาอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงต่อไปค่ะ
ฟังดูมีขั้นตอนที่ชัดเจนรองรับอยู่นะครับ สรุปได้ว่า แนวทางปฏิบัติงานระยะที่ 2 นี้ เป็นเหมือนแผนแม่บทที่ละเอียด มองการไกลมาก มันแสดงให้เห็นความพยายามของไทย ที่จะยกระดับการจัดการพื้นที่สีเขียวให้เป็นระบบ มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็มองในมิติที่กว้างขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้เป็นอีเวนต์ แต่เป็นการบูรณาการพื้นที่สีเขียว เข้ากับการพัฒนาเมือง คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ การรับมือสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังเลย
ทางนี้ก็คือความพยายามเชื่อมโยงเป้าหมายระดับชาติกับการปฏิบัติในระดับท้องถิ่น แล้วก็การเน้นย้ำเรื่องความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หรือ whole of society approach อย่างชัดเจน
ครับ
ถ้าทุกฝ่ายทั้งรัฐ เอกชน ประชาสังคม ประชาชน เอาแนวทางนี้ไปปรับใช้ ไปวางแผน ลงมือขับเคลื่อนกันอย่างจริงจังต่อเนื่อง เราก็น่าจะค่อยๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงของเมือง ชุมชนต่างๆ ในไทยไปในทางที่เขียวขึ้น น่าอยู่ขึ้น แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นได้แน่ ๆ ค่ะ ทั้งในแง่ปริมาณพื้นที่ที่เพิ่มขึ้น คุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็การที่คนเข้าถึงได้รับประโยชน์จากพื้นที่เหล่านั้นอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ครับผม การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปมีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองนำกลับไปคิดกันต่อนะครับ ว่าในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ว่าจะเป็นบทบาทปัจเจกบุคคล เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน หรือองค์กรก็ตาม เราจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเป้าหมายเรื่องพื้นที่สีเขียวเหล่านี้ ให้มันกลายเป็นจริงได้อย่างไรบ้าง บางทีนะครับ การมองพื้นที่ว่างข้างบ้าน ต้นไม้ใหญ่ในซอย หรือสวนหย่อมเล็ก ๆ ในชุมชน อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ เมื่อเราได้รู้ถึงกรอบคิด แผนงาน และเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้ ที่วางไว้สำหรับอนาคตของประเทศเราสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ